พื้นที่คทช.หงษ์เจริญ เดิมเคยเป็นสวนปาล์มน้ำมันของบริษัทเอกชน ที่ได้รับสัมปทานจากกรมป่าไม้มากว่า สามสิบ ปี ต่อมาสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.ได้จัดสรรที่ดินส่วนนี้ให้เกษตรกรผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกิน จำนวน หนึ่งร้อยห้า ราย พื้นที่รับจัดสรร ห้าร้อยหกสิบห้า ไร่
เล่าย้อนไปนิดนึงนะคะว่าเกษตรกรที่เข้ามาในเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นการจัดสรรพื้นที่ว่างเปล่านะคะพอปี หกสิบสาม พัฒนาสาธารณูปโภคพอปี หกสิบสี่ ทีมของสสสค่ะก็ลงมาในปี หกสิบสี่ เราก็ได้รับการพัฒนาศักยภาพจากสนสมอด้วยโดยการที่เราไปพัฒนาศักยภาพร่วมกับมอจากเด็กนักเรียนหกคนนะคะในแต่ละวิชาเราก็ต้องมีการบ้านอาจารย์ก็จะให้การบ้านเราลองมาทำดูซิว่าคุณเอาองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนอะมาจัดการองค์ความรู้ในพื้นที่ได้ยังไงทำการบ้านเสร็จเราเอาไปนำเสนออาจารย์แล้วไปนำเสนอร่วมกับพื้นที่อื่นๆบางวิชาเราก็ทำถูกโจทย์บางวิชาเราก็ทำไม่ถูกแต่ว่าเราสามารถไปเห็นของเพื่อนๆอะของกลุ่มอื่นนะคะที่เขาแก้ปัญหาอ๋อเขาทำอย่างนี้นี่เองเราก็สามารถเอาชุดวิชาของที่อื่นนะคะมาพัฒนาพื้นที่เราได้ด้วยแทนที่เราจะต้องไปปฏิบัติการจริงในพื้นที่แล้วต้องนับหนึ่งใหม่แต่การที่เราได้รับการเรียนการสอนมาทำให้เราหยิบความสำเร็จของเขาอะค่ะมาใช้ต่อได้เลย
จากนักเรียนหกคนนำความรู้ที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพจากสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาทำการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อทำโครงการร่วมกับแกนนำในพื้นที่จำนวน สามสิบหก ราย พบปัญหาสำคัญเร่งด่วนของพื้นที่ที่ต้องแก้ไขสี่ด้าน หนึ่ง ปัญหาด้านสภาพแวดล้อม สภาพที่ดินเสื่อมโทรม แห้งแล้ง มีสารเคมีตกค้าง สอง ปัญหาด้านสุขภาพเกษตรกรส่วนใหญ่มีสารพิษตกค้างในเลือดเกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย สาม ปัญหาด้านเศรษฐกิจ เกษตรกรมีหนี้สินคงค้าง รายได้ไม่มั่นคง ไม่มีทุนทรัพย์ในการจัดหาปัจจัยการผลิต สี่ ปัญหาด้านสังคม คนในชุมชนต่างคนต่างอยู่ ขาดความรักสามัคคี ขาดการหลอมรวมให้เห็นเป้าหมายร่วมกัน
จากที่ เราเรียนแล้วเนี่ยอาจารย์ให้งบประมาณเรามานะคะ ห้าหมื่น บาทใน ห้าหมื่น บาทเนี่ยมันก็ไม่มากถ้านับเป็นงบประมาณนะเนาะจาก สามสิบหก คนที่ทำเราก็เลยใช้งบประมาณทั้งหมดอะค่ะมาทำเรื่องธนาคารอาหารชุมชนที่หงเจริญอันดับแรกคือพัฒนาตัวเกษตรกรเขามีองค์ความรู้จัดการเรื่องอาหารได้แล้วก็อันที่สองก็คือสร้างชุมชนเราอะค่ะให้เป็นพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารพอเราได้งบมาปุ๊บเราก็มาเริ่มวางแผนกันเลยเขาเรียกว่าเวทีคืนข้อมูลนะคะว่าใครมีอะไรอยู่ตรงไหนพื้นที่เป็นยังไงขาดแคลนอะไรได้รับอะไรบ้างแล้วอย่างเงี้ยเราก็มองว่าธนาคารอาหารชุมชนหงเจริญอ่ะควรจะมีทำแผนที่อาหารอ่ะในพื้นที่แปลงหนึ่งร้อยห้าไร่กับแกนนำสามเราจะต้องรู้ว่าธนาคารอาหารคืออย่างนี้นี่เองมันมีอาหารอยู่ตรงนี้นะมันมีข้าวไร่อยู่ตรงนี้มีพืชผักมีปศุสัตว์มีทำปุ๋ยมีกล้าไม้พอเรามีแผนที่แล้วมีกิจกรรมแล้วมีบุคลากรแล้วเราจะจัดการระบบพวกนี้ยังไงในหนึ่งปีผลิตยังไง รวมกลุ่มกันแปรรูปยังไงขายยังไงก็อยู่ในกระบวนการวางแผนการผลิตทั้งหมด
ธนาคารอาหารชุมชนหงษ์เจริญ เป็นเครื่องมือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของคนในชุมชน
คืออย่างที่เล่าไปแล้วว่าพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ปลูกปาล์ม การสะสมสารเคมีในดินเนี่ยมีอันดับหนึ่งเลย อันดับสองก็คือสภาพดินซึ่งอาจจะมีความเป็นกรดสูงหรือเป็นด่างสูงหรือมันแน่นไม่เหมาะแก่การทำการเกษตรอย่างเงี้ยเราไม่มีน้ำเราไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ย ทีนี้ถ้าเราจะเอาปุ๋ยเคมีใส่ลงไปในเคมีอีกมันก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีกก็เลยมามองว่าเราจะต้องปรับปรุงบำรุงดินก่อนด้วยวิธีการอะไรบ้างแรกๆเลยก็คือเขาเรียกว่าการห่มดินอะถ้าพูดง่ายๆก็คือเราจะไม่ได้ตัดให้เกลี้ยงหรือเปิดหน้าดินเพื่อที่จะให้มันแห้งแล้งเข้าไปอีกเพราะว่าเราอะไม่มีน้ำเลยนะคะช่วงแรกเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนเป็นวิธีการตัดหญ้าและเอาหญ้าที่เราตัดอะค่ะคลุมผืนดินของเราเพื่อให้เขามีความชุ่มชื้นโดยธรรมชาติแล้วก็งดใช้สารเคมีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทั้งปุ๋ยเคมีทั้งยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยพยายามที่จะทำปุ๋ยหมักถ้าใครไม่เหมาะที่จะทำปุ๋ยหมักเป็นกองได้ก็ชาวบ้านเรียกง่ายๆว่าทำปุ๋ยหมกก็คือตัดหญ้าไว้ตรงไหนหมกตรงไหนไว้ได้กองไว้ตรงไหนได้เราก็จะหมกเอาไว้ก่อนกองไว้เพื่อบำรุงดินปลูกพืชที่ดูดซับสารเคมีอย่างเช่นถ้าเป็นที่ลาดชันมากเราก็จะใช้หญ้าแฝกจัดการเรื่องเรื่องน้ำด้วยเรื่องดินด้วยเพราะหญ้าแฝกเนี่ยมีรากที่ลงไปลึกใช่ไหมคะเขาช่วยพรวนดินให้ส่วนหนึ่งช่วยกันการพังทลายของดินด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเรียกสิ่งมีชีวิตในดินให้กลับคืนมามีทั้งพวกแมลงเอยไส้เดือนเอยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็พืชอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราบำรุงดินได้ก็คือพวกไผ่ต่างๆแล้วก็กล้วยเพราะว่ากล้วยเนี่ยดึงความชื้นไว้ในดินได้แล้วก็ไผ่เนี่ยเป็นพืชที่ทำงานเก่งแล้วเขาก็ออกผลผลิตได้เก่งแล้วก็พอมันแก่ขึ้นมาเป็นลำไม้ไผ่แบบเนี้ยเขาก็สามารถเอาไปเป็นค้างถั่วค้างแตงหรือเอาไปซ่อมแซมหนำหลังคาบ้านเรือนหรือมาทำคอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือจะต้องได้ผลประโยชน์หลายๆอย่างในหนึ่งกิจกรรม
ธนาคารอาหารชุมชนหงษ์เจริญ เป็นเครื่องมือสร้างรายได้เข้าชุมชน แก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการกำหนดปฏิทินอาหารชุมชน
เรื่องปฏิทินอาหารชุมชนเนี่ยเป็นกิจกรรมแรกเลยที่เราเริ่มมาทำถ้าเราเริ่มตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยมกราทำอะไรได้บ้างกุมภาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีนาเมษาไปจนถึงสิ้นปีธันวาอย่างเงี้ยเพื่อที่ในหนึ่งปีเนี่ยเราจะได้มีรายได้ตลอดปีและถ้าเราไม่รวมทุกกิจกรรมมาให้ทุกคนทราบใช่ไหมคะต่างคนก็ต่างปลูกอย่างเงี้ยแปลงนี้ก็จะปลูกถั่ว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 ก็กลายเป็นว่าผลผลิตถั่วฝักยาวก็ล้นตลาดแต่พอเราทำปฏิทินการผลิตเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อสามแปลงสี่แปลงเนี่ยเขาปลูกถั่วนะแต่ว่ารถแม่ค้าที่เข้ามาเนี่ยเดือนละหนึ่งคันสองคันอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ผลผลิตถั่วจากแปลงเนี้ยโดยที่เราไม่ต้องมาแย่งลูกค้ากันแปลงที่เหลือแทนที่คุณจะปลูกถั่วใช่ไหมคะก็สับเปลี่ยนมาเป็นแตงกวาอย่างเงี้ยผักในจังหวัดชุมพรนะคะที่ขายอยู่ในตลาดชุมพรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผักที่มาจากราชบุรีมาจากภาคกลางมาจากนครปฐมซึ่งเต็มไปด้วยสารเคมีแทนที่เขาจะต้องวิ่งรถไปไกลๆถึงราชบุรีเขาก็มาซื้อแตงกวาซื้อถั่วฝักยาวผักเหลียงชะอมกล้วยหรือหน่อไม้อะไรเงี้ยเขาก็สามารถมาที่นี่แล้วก็ได้ผลผลิตไปเต็มคันรถพอดีอย่างเงี้ยค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นตลาดออนไลน์เวลาเรานำเสนอออนไลน์เหมือน กลุ่มนี้จะทำเรื่องข้าวไร่อย่างเงี้ยค่ะข้าวไร่ก็จะใช้สามเดือนถึงสี่เดือนตอนที่เราทำออนไลน์ไปแล้วก็บอกเราเริ่มช่วยกันลงแขกแล้วนะนำข้าวปลูกข้าวเราดูแลยังไงอย่างเงี้ยค่ะการที่นำเสนอผ่านสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยมันทำให้รู้ว่าปฏิทินของเราอะจะมีสินค้าอะไรขายบ้างเกษตรกรที่เขารักสุขภาพหรือผู้บริโภคที่เน้นเรื่องอาหารปลอดภัยเขาก็จะมาจองก็นำไปสู่การตลาดในแบบ pre-order ก็คือจองเหมือนที่เขากำลังคิดว่าปลูกทุเรียนแล้วคุณก็จองทุเรียนผลนี้เอาไว้นะแบบนี้ค่ะมันก็นำไปสู่การวางแผนการตลาดได้ด้วยค่ะแปลงอื่นยังต้องซื้อข้าวแต่ว่ากลุ่มสามสิบหกคนเนี่ยมีข้าวไร่กินตลอดปีอย่างเงี้ยค่ะ
ธนาคารอาหารชุมชนหงษ์เจริญ เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาด้านสุขภาพของเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยการทำเกษตรปลอดภัยไร้สารเคมี
ผลจากการทำอาหารปลอดภัยหรือสินค้าที่ปลอดสารเคมีอะค่ะเดือนแรกที่เราทำอ่ะเขายังมีสารตกค้างในเลือดพอ สามถึงสี่ เดือนมีอสมมาวัดอีกทีนึงกลายเป็นว่าบุคคลที่เคยมีสารตกค้างในเลือดอ่ะมีเลือดจากสีแดงมาเป็นสีส้มจนบางคนมาเป็นสีเขียวได้ก็แสดงว่าจากการที่เขามาลดใช้สารเคมีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินของที่ตัวเองปลูกตัวเองทำอ่ะมันลดสารเคมีในเลือดได้มันก็เลยตอบโจทย์เรื่องสุขภาพได้ก็ทำให้เกษตรกรที่อีกหนึ่งร้อยห้ารายซึ่งไม่ได้เป็นแกนนำหลักอ่ะก็มาแอบดูว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันอ๋อเขาบำรุงดินกันแบบนี้เขาปลูกได้ด้วยแฮะประหยัดไม่ต้องซื้อปุ๋ยด้วยอุ้ยหน่อไม้ก็ออกผักก็ขายได้อย่างเงี้ยค่ะแม้ว่าราคาจะเท่ากันนะในตลาดราคาเท่ากันแต่ว่าต้นทุนการผลิตของเราน้อยกว่าพอมีความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่เขาดูแลกันเองได้เราก็คือไม่ต้องไปจัดการกับเขามากอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดการยอมรับโดยอัตโนมัติอะค่ะ
ธนาคารอาหารชุมชนหงษ์เจริญ เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาด้านสังคมให้เกษตรกรในพื้นที่ โดยการทำกระบวนการกลุ่ม
บางกิจกรรมถ้าเราทำคนเดียวแล้วไม่ไม่ร่วมกันทำเป็นสังคมอ่ะมันจะไม่ผ่านเหมือนถ้าเราปลูกแตงปลูกถั่วใช่ไหมคะเราขายคนเดียวพ่อค้าแม่ค้าที่มาเอาก็บอกว่าเขาไม่วิ่งหรอกเพราะมันไม่คุ้มมาบ้านนี้ได้แค่โลสองโลแต่พอเรารวมกลุ่มกันทำเป็นสังคมทั้งบริบทพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเขามาเอาแตงมาเอาอะไรที่เนี่ยคุ้มฤดูกาลฟักทองที่นี่ก็จะมีฟักทองแบบเยอะพอเรามีสังคมมีเพื่อนที่ปรึกษาหรือมีแรงงานแทนที่ต้องจ้างใช่ไหมคะเราก็ใช่มาเฮ้ยเธอมาช่วยฉันหน่อยสิเดี๋ยวฉันไปช่วยเธอตรงนั้นน่ะนอกจากมันไม่ต้องเสียตังค่าจ้างแล้วมันก็ยังได้ความผูกพันในพื้นที่ได้ความเป็นองค์กรได้ความเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นการแก้ปัญหาร่วมกันมันก็จะส่งผลไปสู่การทำงานในแบบรู้รักสามัคคีในอนาคตได้อะค่ะ
เมื่อกระบวนการผลิตได้มาตรฐานความปลอดภัยแล้ว จึงมีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพสมาชิกในกลุ่มเครือข่าย ให้สามารถแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรในชุมชน เช่น การทำข้าวเกรียบฟักทอง และข้าวเกรียบมันม่วง การทำกล้วยฉาบ น้ำตาลอ้อย ไซรัป การทำสบู่ฟักข้าว สบู่ขมิ้น แชมพูจากดอกอัญชัน แชมพูสูตรมะกรูด แชมพูมะคำดีควาย และน้ำยาล้างจาน เพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้ผลิตภัณฑ์ทำให้เกษตรกรมีกำไรเพิ่มขึ้นจากการขาย รายได้เพิ่มขึ้น และผลิตภัณฑ์แปรรูปเหล่านี้ยังสามารถนำไปใช้ได้เอง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วย
พอเราเอาผลงานที่ได้จากที่มอมาสอนให้เราทำอะค่ะ แล้วก็งบประมาณที่เราทำเรื่องธนาคารอาหารชุมชนนะคะ มีแผนที่เรียบร้อย มีผลการดำเนินงานเรียบร้อย เราก็ได้รับงบประมาณจากสสสเป็นปีที่สอง มาขับเคลื่อนงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่เรามี สามสิบหก รายเนี่ย เป็นต้นแบบในความสำเร็จ หนึ่ง ปี เขาสามารถปลูกเอง และเขาก็กินได้ และเขาก็ขายเป็น ทีนี้คนที่เริ่มคล้อยตามอะค่ะ เริ่มมาทำกิจกรรมกลุ่มอะจาก หนึ่งร้อยห้า ราย ตอนนี้ที่ทำได้จริงก็ประมาณ แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ด รายอะค่ะ ที่เริ่มมีผักเริ่มมีผลไม้ แล้วก็เริ่มมีกิจกรรมในพื้นที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่ะ เราจะทำให้สำเร็จในปีนี้ เพราะว่าเกษตรกรต้นแบบ สามสิบหก รายกับที่ขยายไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเป็นต้นแบบให้น้องๆกับเกษตรกรรายใหม่ที่เข้ามาอีก สามร้อยสิบ รายในพื้นที่ในปีนี้ค่ะ หกห้า เนี่ยค่ะ